พูดถึงภาคการท่องเที่ยวนะครับ ตอนนี้เอเจนต์ทัวร์จีนนะฮะบุก เที่ยวไทยนะฮะจัดโปรพิเศษโปรพิเศษนะครับไม่รู้ราคาคิดว่าไงนะคุณผู้ฟังนนท์คิดว่าไงนะฮะหกวันนี่สองหมื่นห้าพัน
ครับ
หกวัน สองหมื่นห้าพันหารไปตกวันหนึ่งเออ
หกวัน
สี่พัน เนี่ย สี่พันหก
ถูกมาก
สี่ ยี่สิบสี่ สี่พัน นี่มัน ถูกมากเลยนะต้องบอกว่าถูกมากเพราะว่าหลังจากที่จีนเปิดประเทศแล้วก็เริ่มเดินทางมาที่ไทยเนี่ยก็เศรษฐกิจเราก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
ถูกมากครับ
ก็
ครับ
ตอนนี้ไทยก็เขาว่ากันว่าก็เป็นจุดหมายปลายทางอันดับหนึ่งของนักท่องเที่ยวจีนนะฮะก็ทำให้มีการปล่อยแพ็กเกจทัวร์ราคา
ใช่
สามถึงห้าพัน หยวนออกมาเมื่อกี้บอก สองหมื่นห้าพัน
ครับ
นะแต่ขอโทษนะ สามพัน หยวนนี่ตกแบบ ไม่ถึง สองหมื่น อ่ะ หนึ่งหมื่นห้าพันนั่นเอง
อืม
นะฮะก็ถือว่าราคานี่เอาเรื่องเลยทีเดียวนะครับก็เขาก็ไป
ครับ ครับ
สัมภาษณ์นะฮะเอ่อบริษัทนำเที่ยวอินบาวนะครับ เอ่อบางรายเนี่ยเขาบอกว่าหลังจากที่กระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวนะครับของจีนเนี่ยออกประกาศอนุญาตให้บริษัทนำเที่ยวนำทำการตลาดแบบผูกคณะหมู่คณะหรือจะเรียกว่ากรุ๊ปทัวร์เนี่ยแหละนะครับไปในยี่สิบประเทศตามที่ประกาศไว้นะฮะว่าให้เริ่มได้ตั้งแต่หกกุมภาพันธ์เนี่ยก็บริษัททัวร์ก็เริ่มขายแพ็กเกจกันยกใหญ่เลยนะครับประเทศไทยได้รับการตอบรับดีมากนะครับการขายแพ็กเกจมีทั้งบริษัททัวร์เดิมที่ขายอยู่แล้วก็กลับมาทำตลาดอีกครั้งในขณะเดียวกันบริษัทที่ไม่เคยทำตลาด ไทยเลยก็ทำมาหันมาทำตลาดไทยนะฮะขายทัวร์เข้าประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่าอะไรฮะญี่ปุ่นเกาหลีญี่ปุ่นรัฐบาลเขายังไม่อนุอนุญาตให้มีกรุ๊ปทัวร์ออกเดินทางได้นะครับประเทศไทยตอนนี้เลย
ครับ
นะฮะได้รับเหมือนอยู่ดีก็ส้มหล่นนะนะครับก็เป็นตลาดที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจมากที่สุดในช่วงสามเดือนแรกของการเปิดประเทศนะครับ
อืม ครับ
ก็แน่นอนเราต้องเอ่อหันมาช่วยอำนวยความสะดวกนะครับแล้วก็ยกระดับมาตรฐานการท่องเที่ยวของจีนนะครับโดยการมุ่งจับตลาดนักท่องเที่ยวกลุ่มคุณภาพมีกำลังการจ่ายนะครับเพื่อที่จะเพิ่มการใช้จ่ายต่อคนต่อทริปเนี่ยให้สูงขึ้นเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยนักท่องเที่ยวจีนที่มีกำลังซื้อมีความต้องการ ในการเดินทางหรือเขาเรียกภาษาศัพท์ทัวร์เขาเรียกว่า pending demand นะสูงมากนะครับโดยราคาทัวร์แพ็กเกจสำหรับประเทศไทยที่บอกนะฮะถ้าโปรแกรมกรุงเทพพัทยานะฮะโปรแกรมภูเก็ตราคาเนี่ย
ครับ
สามถึงห้าพัน หยวนเท่านั้นเองอ่ะ มันถูก
อืม
ถูกมากเลยนะ
จริง ๆ จริง ๆพี่
นะครับก็เห็นว่า แต่นี่ขนาดนี้ว่าเราถูกนะตามข่าวเขาบอกว่านี่ราคาเพิ่มขึ้นแล้วนะฮะเพราะว่าช่วงก่อนวิกฤตโควิดนี่ขายกันอยู่ขายกันอยู่พันหยวนนะฮะ
เออ
แล้วบางแพ็กเกจนี่สุดๆนะฮะ
โอ้โฮ
แปดร้อยแปดสิบแปดหยวน
ครับผม
ฟังดีๆแปดร้อยแปดสิบแปดหยวนไม่ใช่มาเก๊าแปดแปดแปดนะคุณผู้ฟัง
เลขคุ้น ๆนะครับ ครับ
นะครับไม่ใช่มาเก๊าแปดแปดแปดนะกำลังเป็นข่าวกันเลยทีเดียวก็ติดตามกันโอ้โหไม่รู้อุตลุดเลยก็ทัวร์จีนนะฮะยังไงเราก็คงต้อง
ครับ
เอ่อดูแลให้ความอำนวยความสะดวกนะเราคงจะมองทัวร์จีนเปลี่ยนไปนะฮะเมื่อก่อนก็เวลาทัวร์จีนมาโอ้ทำไมคนจีนเยอะจังตอนนี้ มากันเยอะๆเหอะนะฮะเราก็อยากที่จะต้อนรับนะครับทัวร์จีนเข้ามาในประเทศเยอะๆนะฮะ
ครับนนนนมีข้อมูลอันนึงน่าสนใจด้วยพี่โทมัสคือตั้งปีที่แล้วเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมจนถึงวันที่ยี่สิบธันวาปีที่แล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวจีนเดินทางเข้าไทยมาเนี่ยประมาณ
ครับ
สองแสนหกหมื่น คนทั้งปีนะครับตลอดทั้งปีแต่ว่าข้อมูลในเดือนแรกเดือนเดียวเดือนมกราคมในปีหกหกที่ผ่านมาเนี่ยนักท่องเที่ยวจีนมาแล้วประมาณ
อืม
เก้าหมื่น คนครับเพียงแค่เดือนเดียวนะครับซึ่งก็
อืม
ถ้าเรานับกัน top ห้าเนี่ยจีนอยู่อันดับห้าอยู่ตอนนี้ที่ เก้าหมื่น คนอันดับสี่เนี่ยคืออินเดียประมาณ หนึ่งแสน คนนะครับอันดับสามคือเกาหลีใต้ประมาณ
อืม
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนอันดับสองคือรัสเซียประมาณ สองแสน คนแล้วก็อันดับหนึ่งคือมาเลเซียประมาณเกือบๆ สองแสนหกหมื่น คนนะครับในเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับอันนี้เป็นข้อมูลก็รวมๆแล้วในเดือนมกราคมที่ผ่านมานักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในไทยเนี่ยก็ประมาณสองล้านกับอีกเกือบๆ
อืม
หนึ่งแสน คนนะครับสำหรับเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับก็หวังว่าจะ
อ่า เยี่ยมเลยก็
ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
เป็นสัญญาณที่ดี เป็นสัญญาณที่ดีนะขอให้อย่ามีอะไรปกปักขึ้นมานะแบบว่าอยู่ดีๆมีโรคนั้นโรคนี้ขึ้นมาหรืออยู่ดีๆรัฐบาลจีนอะไรอะเกิดอะไรเอาไม่รู้อะไม่ใช่ไม่ใช่โรคภัยไข้เจ็บอย่างเดียวนะเกิดแบบอะไรช่องแคบไต้หวันสหรัฐอเมริกาจีนไต้หวันเขาอะไรกันขึ้นมาอีกอ้าวห้ามเดินทางอีก
หวังว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่เอาแล้วนะครับ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งตอนนี้ตอนนี้ขอช่วงโอกาสนี้ในการที่เรามาพลิกฟื้นเศรษฐกิจสักนิดนึง
อืม พอพอ